ไปทำงานด้วยกันค่ะทุกคน ฟังเสียงนกร้องนะคะ ชู ไปด้วยกันค่ะ วันนี้ ปั่นจักรยานนี่ก็มีลมนะคะ แต่ถ้าไม่ปั่น ก็ไม่มีลมนะคะทุกคน ดอกพลุย เสียงห่านร้องอยู่ไหนไม่รู้ สวัสดีค่ะ ไปทำงานด้วยกันค่ะ ชมบรรยากาศยามเช้า วิว ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ Thank you สวัสดีค่ะพี่แฮ ชมบรรยากาศยามเช้าค่ะ ดูค่ะ ความร้อนขึ้น แสงตะวันนี่ตีห้านะคะ <laughs> ตีห้านะคะนี่แสงตะวัน แต่เวลาถ่ายช็อตลงช็อต เอ่อแสงพระอาทิตย์ขึ้นไม่ ไม่มีคนชอบดูค่ะ ดูต้นไม้นิ่งนะคะไม่มีลม แต่ว่าพอปั่นจักรยานมันจะมีลม อันนี้ก็ Night Bus นะคะ รถบัส วิ่งทั้งคืนนะคะคันนี้แต่ว่า เอ่อชั่วโมงละเที่ยว ชั่วโมงละเที่ยวหรือสองชั่วโมงเที่ยวนี่แหละ ดูหมอกขึ้นค่ะเพราะว่า มันอากาศมันร้อนขึ้น สวัสดีค่ะคุณมันธนาขอบคุณนะคะ น้องไปไม่ตรงไลฟ์หรอกค่ะ เพราะว่าเวลาไม่ไม่ไม่นั่นเนาะ ดูวัวก็นอนอยู่นี่ วัวหายไปไหนหมดไม่รู้ เออเช้าเช้างี้หนาวค่ะ เช้าเช้างี้ต้องใส่ยาเก็ตนะคะ แต่ก็ ไม่ใช่ยาเก็ตหนาเนาะ ดูตัวทากตรงนี้ค่ะ อันนี้ตัวทากนะคะดำๆนี่ นี่ออกมาจากป่า เยอะมาก ไม่ให้ดำเลย กุหลาบบ้านคนอื่น กุหลาบข้างทาง หน้าร้อน รถก็ไม่ค่อยมีวิ่งนะคะ <coughs> เพราะว่า เขาหยุด summer กันค่ะ ขอบคุณนะคะ ทักทายกันนะคะ ใช่ไหม แต่ แต่ถ้าไม่เดินเอ่อแต่ถ้าเดินนี่ก็ร้อนนะคะ ปั่นจักรยานนี่ก็ ร้อนเหมือนกัน เงียบ <coughs> บางทีก็เข้างานตีสี่ก็เงียบกิ๊บ <laughs> งานเยอะ ถ้างานเยอะวิ่ง วิ่งวิ่งค่ะใช่ไหม เข้ามาออกกำลังกายตอนเช้าเขาวิ่ง ตีสี่ตีห้ามันสว่างเนาะเขาก็ออกมาวิ่งเพราะว่ามันเงียบ ไปค่ะ ไปค่ะ พี่วันชนา ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาทักทาย ใช่ไหมคะ พี่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ร้อนๆ ถ้ามีแอร์ก็ไม่อยากจะออกจากห้องแอร์ค่ะ บ้านเรา ร้อนก็ร้อนมาก ฝนตกมาก น้ำก็ท่วม สวัสดีค่ะ พี่นาง ขอบคุณนะคะ เช้าๆจะวิ่งถนนใหญ่ จะปั่นมาทางถนนใหญ่นะคะ ขากลับก็จะปั่นไปทางทะเล นี่ ลูกไอ้นี่เหมือนลูกมะกอกน้ำมากเลย ไม่รู้ว่าลูกอะไร อู้ เวลาไปไวมาก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ Thank you to everyone นี่ในเมือง ก็จะเป็นบ้านเป็นหลัง กุหลาบหนู ห้อยออกมานอกรั้ว ไฟแดง ดูก่อนว่ามีรถไหม ไม่มีก็ไปได้ ท้องฟ้า วันนี้ท้องฟ้าสดใสมาก วันนี้เขาบอกว่าตอนบ่าย ร้อนเอ่อ เท่าไหร่อะ ตอนบ่ายร้อนยี่สิบสององศา ร้อนเมืองนอกร้อนเอ่อมันร้อนแห้งๆร้อนไหม เขาทำถนนนั่นเราก็ไม่ไปเนาะไปทางทะเลค่ะ ข้างหน้าเขาทำถนนนะคะ เพราะว่าจักรยานก็จะขี่ยากหน่อย ก็จะหลบ ดูค่ะเขาทำถนนตรงนั้น ทางจักรยานพอดีเลย เราไปทางทะเล เลี้ยวไปทางทะเล ถึงที่ทำงานก็พอดียี่สิบนาทีค่ะ <laughs> ดูค่ะ มาทางทะเลก็ได้เห็นห่าน เห็นนก เห็นเป็ดน้ำ เธอมาจีบกันเหรอ <laughs> บรรยากาศยามเช้า เช้าเช้าตีสี่นี่ตีสามตีสี่นี่ก็คนก็มาเก็บขวดแล้วนะคะทุกคน มาหาเก็บขวด พี่สาวยังไม่นอนอีกเหรอคะ สวัสดีค่ะ ไปนอนนอนนอน ดูแลสุขภาพค่ะพี่สาว โอ้ยนอ ยังจะมาหาน้องอีก หนาวไหมหนาวไหม ใส่เสื้อนะปั่นจักรยานลมแรง <laughs> ดู บ้านนอนน้ำดูดอกไม้บ้านหลังนั้นค่ะทุกคน สวยมากใจอ่ะ สวย นกกระยาง นี่ลูกนกนางนวล เยอะมาก โอ้ยลูกห่านยังใหญ่ไม่หมดเลยทุกคน นี่ค่ะตัวหนึ่ง อยู่ ครอบครัวนี้มีตัวหนึ่ง นี่ลูกห่านค่ะ ครอบครัวนี้มีสองตัว ไกลไกลไปหน่อยค่ะ ธรรมชาติ ไม่ได้ชมชมธรรมชาติทุกวันนะคะ โหนู่นกับลูก อยู่ไกล อยู่เมืองนอกก็หน้าร้อนไม่น่ากลัวค่ะโอ้ลูกนกนางนวลวิ่ง ธรรมชาติยามเช้าค่ะ <laughs> อะไรพี่พี่สาวว่าอะไร เออ <laughs> ดูแลสุขภาพค่ะพี่นอนดึก อย่านอนดึกนะคะ ขอบคุณทุก กำลังใจนะคะที่มาส่งนันทำงาน ขอบคุณพี่นางขอบคุณพี่สุขอบคุณ คุณวันธนาขอบคุณพี่แฮนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาจอดให้ค่ะ อืม ลงไปผัดเผ็ด ยามเช้า ดูนตะทากดำเมี่ยม นี่นะคะ สวยไหมคะทุกคน บรรยากาศยามเช้า ที่ถือกล้องถ่ายเงี้ยไม่ค่อยได้เห็นอะไรดีๆหรอก บางทีก็มีหมาจิ้งจอกบางทีก็มีกระแตวิ่งผ่านถนน บางทีก็ เขาเรียกอะไรไก่ป่าไก่ ไก่ฟ้า นอนดึกนะพี่สาวเราอ่ะสี่ทุ่มกว่าแล้วยังไม่นอนเลย แสงตะวัน เขาตัดไอ้นั่นอีกแล้วค่ะตัดผักบุ้งอีกแล้วเดี๋ยวมันก็แตกอีก ที่เนินสูงสูงอ่ะ แต่เขาบอกว่าพอมันแตกใบแล้วก็กินไม่อร่อย ขี่ผ่านทางนี้ทุกวันก็มองหาเห็ดทุกวัน ถนนโล่งมาก ขอบคุณนะคะพี่สาว อีกห้านาทีถึงที่ทำงานค่ะ Thank you to everyone. Let's go to work with me. <laughs> Stay with me. สวัสดีค่ะคุณนานคุณประพัฒน์ คุณประพัฒน์สอนใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า <laughs> ทิ้งจดหมายไว้หลังบ้านเด้อค่ะ จันทร์ จันทร์ถึงศุกร์ถ้าไปบ้านใครช้า ไปเที่ยวบ้านใครช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าทำโอ เมื่อคืนนี้ ตอบหลังบ้านจน สี่ทุ่มกว่า ตาก็จะปิด ตาก็จะปิด เพราะว่า <laughs> ถ้าพี่พี่พี่ก็มาเขามายาวเราก็ต้องไปยาวเนาะ แต่อย่าง อย่างพี่นาง พี่นางนี่ไม่ ไม่รู้กี่วัน พี่นางลงทิ้ง แต่มา มาเที่ยวหาน้องตลอด น้องก็ไปดูคลิปยาวให้ เกรงใจค่ะ เกรงใจมา มาทุกวัน เพราะว่าน้องลงทุกวันเนาะ เกรงใจมาก คุณน่านก็เหมือนกัน มาทั้ง มาทั้งไลฟ์มาทั้งเอ่อคลิปเลย เมื่อวานไม่รู้ว่านันได้ไปหาหรือเปล่า ถึงแล้วค่ะ เลี้ยวดีๆ เดี๋ยวล้ม <laughs> เดี๋ยวล้มที่เก่า เอ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจที่มาส่งถึงที่ทำงานนะคะ Thank you to everyone for stay with me. จุบจุบจุบขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เอ้า คุณวันธนาว่าจะไปทำงานยังไม่ไปอีกเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณวันธนา พี่สุ พี่นาง คุณน่าน เมื่อกี้เห็นแวบๆ คุณประเสริฐอยู่ไหน อยู่ไหน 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 อยู่ไหนเนี่ย คุณประภัสสรทองหน้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณพี่แฮร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ Thank you to to everyone กด love กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆมีแต่ความสุขนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ Thank you to everyone ขอบคุณค่ะ พี่ๆเพื่อนๆอ้าวกดผิดซะแล้ว ไปกดข้างล่าง